สวัสดีค่ะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ห้ากันนะคะ เรามาตรวจสอบประโยคกันดีกว่าค่ะว่าข้อใดเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ข้อที่หนึ่ง แปดบวกห้าคูณสองนะคะ เด็กๆลองคิดดูนะคะว่ามันเท่ากันไหมนะคะ แปดบวกห้าได้สิบสาม คูณสองมีค่าเท่ากับยี่สิบหกนะคะ แปดคูณสองเป็นสิบหก ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบหกบวกสิบ ก็เป็นยี่สิบหก แสดงว่าข้อนี้เป็น เป็นจริงนะคะ เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ได้คำตอบว่าเป็นจริง ซึ่งจริงๆข้อนี้เป็นสมบัติอะไรลูก สมบัติการแจกแจงนั่นเองค่ะ จำได้ไหมคะว่าคือสมบัติการแจกแจงนะคะ เรามาดูข้อสองกันนะคะ สิบสองลบหก แล้วคูณด้วยสี่ สิบสองลบหกได้หก หกคูณสี่ คำตอบคือ ยี่สิบสี่ นะคะ ครูได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ นะ ต่อไปค่ะ สิบสองคูณสี่เป็น สี่สิบแปด ลบด้วย หกคูณสี่เป็น ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ลบ ยี่สิบสี่ คำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ เท่ากันไหมคะ เท่ากัน เป็นจริงค่ะ ข้อนี้ก็เป็นสมบัติการแจกแจงอีกเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าตรงกลางเครื่องหมายลบ เห็นไหมคะ ตรงกลางในวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ เราก็ยังใช้สมบัติการแจกแจงได้ อ่ะ คุณครูทำให้ดูนะคะ สมบัติการแจกแจง เด็กๆลองดูนะ คุณครูมีเลขสี่คูณอยู่ข้างนอกเห็นไหมคะ ครูสามารถเอาเลขสี่เข้าไปคูณกับสิบสอง แล้วลบด้วยหก สี่คูณกับหกนั่นเอง หรือหกคูณกับสี่ เห็นไหมลูก มีค่าเท่ากันโดยที่ตรงกลางเครื่องหมายยังต้องเป็นเครื่องหมายลบ เห็นไหมลูก ดังนั้น ตรงกลางในวงเล็บจะเป็นการบวก ก็บวกเหมือนกัน ตรงกลางในวงเล็บเป็นลบ เมื่อเราแจกแจงแล้ว ระหว่างวงเล็บก็เป็นลบเหมือนกัน เห็นไหมคะ เรามาดูข้อสามกันค่ะ ว่าข้อสามนะคะ เท่ากันไหมและเป็นจริงไหมนะคะ เจ็ดคูณวงเล็บสามบวกเก้า เด็กๆว่าจริงไหมลูก สามบวกเก้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสองนะคะ ดังนั้นเจ็ดคูณสิบสองได้อะไรคะ สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ นะคะ เจ็ดบวกสามเป็น สิบ เจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหก สิบหกคูณสิบ เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ มันเท่ากันไหมคะลูก ไม่เท่าค่ะ เพราะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จแล้วก็ไม่ใช่สมบัติการแจกแจงด้วยนะคะ ถ้าเป็นสมบัติการแจกแจงเด็กๆจะเขียนว่าอะไรเอ่ย คุณครูลองเขียนตรงนี้นะคะ ถ้าที่ถูกต้องหนูต้องเขียนเป็น เจ็ดคูณสาม บวกกับ เจ็ดคูณ เก้า ถูกไหมเอ่ย เอาเจ็ดคูณกับสามแล้วเจ็ดคูณกับเก้า เห็นไหมคะ ถ้าที่ถูกต้องต้องเป็นแบบสีเขียวด้านหลังนะคะ นะคะ ต่อไปค่ะ เอ๊ะ การลบแบบนี้มีการเปลี่ยน เปลี่ยนหมู่ของวงการเปลี่ยนหมู่ของการลบไหมนะ เราลองมาเช็คกันนะคะ สิบหกลบเจ็ด สิบหกลบเจ็ดได้อะไรลูก ได้เก้าค่ะ ยี่สิบแปด ลบเก้า มีค่าเท่ากับ สิบเก้า ถูกไหม นะคะ ต่อไป สิบแปดลบสิบหก ยี่สิบแปดลบสิบหก ยี่สิบแปดลบสิบหกเหลืออะไรคะ สิบสอง ถูกไหมคะ สิบสองลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือห้า เพราะฉะนั้นเท่ากันไหม ไม่เท่า ข้อนี้ก็เป็นเท็จ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นการลบแบบนี้เด็กๆเปลี่ยนหมู่ของการลบได้ไหมคะ ไม่ได้ อ่ะ เรามาดูข้อห้ากันค่ะ สิบห้า คูณวงเล็บ ยี่สิบลบห้า ลองดูซิ ถ้าเราใช้สมบัติการแจกแจงเราจะได้ สิบห้า คูณ ยี่สิบ ถูกไหมลูก สิบห้า คูณ ยี่สิบ และ สิบห้า คูณ ห้า ถูกไหม ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบ อ่า แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องเป็นจริง ใช้สมบัติอะไรเอ่ย สมบัติการแจกแจง ทำได้ไหมคะ เอ่อ ใครเข้าใจแล้ว ใครเข้าใจแล้วลองมาดูดีกว่าว่าข้อสองใหญ่เด็กๆหาคำตอบได้ไหมเอ่ย เรามาดูคำตอบของ A กันดีกว่า สิบสามบวกสิบเจ็ด วงเล็บ สิบสามบวกสิบเจ็ด แล้วบวกด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับ สิบสาม บวกวงเล็บ A บวก ยี่สิบสี่ ดังนั้น A คือ สิบเจ็ด ถูกต้องค่ะ ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะคะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะคะ ต่อไปค่ะ สิบแปด คูณวงเล็บ ยี่สิบสอง คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับวงเล็บ C คูณ ยี่สิบสอง คูณ หนึ่งร้อย ตัว C น่าจะเป็นเลข สิบแปด ค่ะ เก่งมาก เป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณ เด็กๆตอบได้นะคะ อ่ะ ข้อสามค่ะ เอ๊ะ ข้อสามมันมีสองวงเล็บอะ แล้วอยู่ๆมันเหลือ ยี่สิบห้า อย่างเดียวเห็นไหมคะ สมบัติอะไรเอ่ย อ้าว ตัว D คุณครูก็ลองเขียนเลยค่ะ ตัว D วงเล็บมันน่าจะมีเลข ยี่สิบหก ไหมนะ ตรงกลางเครื่องหมายลบ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นหก ได้ไหมคะ มันคือ ยี่สิบห้า คูณด้วย ยี่สิบหก ลบหก คุณครูก็จะได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณกับ ยี่สิบหก และ ยี่สิบห้า คูณกับ หก ถูกไหม ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตัว D ของเรานะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบหก ลบหก มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง เป็นสมบัติการแจกแจง ใช่แล้ว ต่อไปเรามาดู ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่มีสองวงเล็บนะคะ แล้วอีกหนึ่งข้างก็ไม่มีวงเล็บเลยใช่ไหมลูก สิบเอ็ด คูณ ห้าสิบห้า บวกกับ สิบเอ็ด คูณด้วย x มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อย ดังนั้นมี สิบเอ็ด ทั้งสองวงเล็บ แสดงว่า หนึ่งร้อย มันน่าจะเป็น ห้าสิบห้า บวกด้วย x ใช่ไหมคะ เลขอะไรที่บวกกับ ห้าสิบห้า แล้วได้ หนึ่งร้อย เก่งมากค่ะ สี่สิบห้า ค่ะ ข้อนี้ใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ ดังนั้นเราเดาได้แล้วลูก ข้อห้าค่ะ m คูณ สามร้อยสี่สิบสอง มีค่าเท่ากับ สิบ คูณ สามร้อย บวกด้วย สิบ คูณ สี่สิบ และบวกด้วย สิบ คูณ สอง เดาได้ไหมคะ ตัว m เป็นเลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เลขสิบ สมบัติการแจกแจงค่ะ คุณครูแค่เขียน สามร้อยสี่สิบสอง อยู่ในรูปการกระจายตามหลักหรือตามค่าประจำหลักแบบนี้ ครูก็จะได้ตัว m คูณกับ สามร้อย บวก สี่สิบ บวกด้วย สอง เราแจกแจงเข้าไปก็จะได้เป็น m คูณ สามร้อย บวกกับ m คูณ สี่สิบ และบวกกับ m คูณ สอง ดังนั้นตัว m ก็เลยเป็นเลขอะไรคะ สิบ ค่ะ เข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจแล้วเก่งมากๆเลยถูกหมดไหมคะที่ได้ลองทำไป ข้อที่สามค่ะ ยี่สิบเอ็ด บวก a เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น a คือ ศูนย์ ค่ะ c ลบ ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เอ๊ะ c เป็นอะไรนะที่ลบ ยี่สิบ แล้วเท่ากับ ศูนย์ ยี่สิบ เก่งมากค่ะ สี่สิบห้า คูณ d เท่ากับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า คูณอะไรเอ่ยได้ สี่สิบห้า คูณ หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง สิบแปด หารด้วย p เท่ากับ สอง สิบแปด หารด้วยเลขอะไรนะ แล้วได้ สอง อะไรเอ่ย หาร สิบแปด แล้วได้ สอง ใช่ค่ะ เก้า ค่ะ เก้า สอง สิบแปด ใช่ไหม p มีค่าเท่ากับ เก้า ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ตัว m หารด้วย n โดยที่ n ต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ m น่าจะเป็นเลขอะไรเอ่ย เป็นเลข ศูนย์ ค่ะ ตัวตั้งเป็น ศูนย์ นะคะ เรามาดูข้อสี่กันนะคะ ข้อสี่จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง สองร้อยเอ็ด คูณด้วย เจ็ดสิบหก ข้อนี้ครูใบ้ให้ว่าเราต้องใช้สมบัติการแจกแจง เพื่อที่ว่าเราจะได้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูเขียนเป็น สองร้อย บวก หนึ่ง คูณด้วย เจ็ดสิบหก แจกแจงได้เป็นยังไงคะ สองร้อย คูณด้วย เจ็ดสิบหก ใช่ไหม เอา เจ็ดสิบหก เข้าไปคูณตัวเลขทั้งสองตัวในวงเล็บนะคะ ตรงกลางขั้นด้วยเครื่องหมายบวกตามเครื่องหมายที่อยู่ในวงเล็บนะคะ คุณครูก็ได้แบบนี้เลย สองร้อย คูณ เจ็ดสิบหก บวกด้วย หนึ่ง คูณด้วย เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก คูณ สองร้อย ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ สองตัว หก สอง สิบสอง ทด หนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ ทด หนึ่ง เป็น สิบห้า บวกด้วย เจ็ดสิบหก เด็กๆจะได้ หนึ่งหมื่ นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คุณครูต้องทดตรงไหนไหมครูคิดในใจได้เห็นไหมคะแสดงว่าการที่เราใช้สมบัติการแจกแจงทำให้เราคิดเลขได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะข้อที่สองค่ะเก้าสิบเก้าคูณด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดโหถ้าเห็นเลขเก้าสิบเก้ามันง่ายมากเลยค่ะเด็กๆครูก็คิดเป็นหนึ่งร้อยเลยค่ะแล้วลบด้วยหนึ่งได้เก้าสิบเก้าเหมือนเดิมไหมเอ่ยได้นะคะแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดค่ะเก้าสิบเก้าคือหนึ่งร้อยลบหนึ่งเนาะครูก็สามารถที่จะแจกแจงเอาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเข้าไปคูณหนึ่งร้อยแล้วก็เอาไปคูณกับหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลบด้วยหนึ่งคูณด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดได้เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเพราะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคูณหนึ่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสอง ถูกต้องไหมคะใครตอบถูกบ้างเก่งมากๆเลยค่ะไปต่อข้อที่สามกันเลยนะคะสี่ร้อยยี่สิบหกคูณด้วยหนึ่งร้อยห้าก็ได้สี่ร้อยยี่สิบหกคูณกับคุณครูขอใช้เป็นหนึ่งร้อยบวกห้าเพราะว่าเลขมันจะน้อยลงมันจะคิดง่ายขึ้นใช่ไหมหนึ่งร้อยมันคิดง่ายใช่ไหมคะเราก็ได้สี่ร้อยยี่สิบหกคูณกับหนึ่งร้อยปิดวงเล็บให้เรียบร้อยนะคะบวกด้วยวงเล็บสี่ร้อยยี่สิบหกคูณห้า สี่ร้อยยี่สิบหกคูณหนึ่งร้อยใช่ไหมคะได้ สี่หมื่นสองพันหกร้อย บวกกับสี่ร้อยยี่สิบหกคูณห้า ห้า หก สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม ห้า สอง สิบทดอีกสามเป็นสิบสามทดหนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดถูกไหมคะจับบวกกันเลยค่ะศูนย์ สาม เจ็ดใช่ไหมเอ่ยสี่ สี่คำตอบที่เราได้ก็คือ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ ได้ไหมคะถ้าใครบวกอย่างนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆตั้งทดได้เลยนะเป็นแบบนี้นะคะตั้งทดให้ตรงกันได้เลยนะคะคุณครูก็บวกได้เท่ากันเห็นไหมคะนักเรียนตั้งทดได้เลยนะคุณครูไม่ว่านะคะก็จะได้แบบนี้เห็นไหมลูกเท่ากันนะคะอ่ะเราไปดูข้อสี่ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณด้วยสามร้อยหกสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเห็นเก้าร้อยคิดถึง หนึ่งพัน แล้วลบไปหนึ่งคูณกับสามร้อยหกสิบแปดดังนั้นคุณครูจะได้ หนึ่งพัน คูณกับสามร้อยหกสิบ แปด ลบด้วยหนึ่งคูณด้วยสามร้อยหกสิบแปดใช่ไหมคะ โอเคค่ะได้ สามแสนหกหมื่นแปดพัน ลบด้วยสามร้อยหกสิบแปด เพราะสามร้อยหกสิบแปดคูณหนึ่งได้สามร้อยหกสิบแปดเห็นไหมคะ เอ๊ะลบแล้วเหลือเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆที่ลบในใจไม่คล่องนะคะคุณครูแนะนำให้นักเรียนตั้งเลยค่ะ แล้วจับลบกันแบบนี้นะคะ ทดเองได้เลยนะคะ โอเคไหมเอ่ย คุณครูก็จะได้เป็น สอง ใช่ไหมคะ สาม ถูกไหม หก ถูกไหมลูก เจ็ด หก สาม ได้ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง โอเคไหมคะ ได้ไหมอ่าต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ครูเห็น สองพันเอ็ด กับ เก้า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  เห็นไหม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้น สองพันเอ็ด คูณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณครูก็ยังแนะนำให้ทำเลขเก้าค่ะให้กลายเป็น หนึ่ง เป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เพราะตอนนี้เรามี เก้าพัน เราก็ต้องทำให้เป็น หนึ่งหมื่น ครูเขียน สองพันเอ็ด เหมือนเดิมนะ คูณกับ หนึ่งหมื่น ลบด้วยหนึ่ง แบบนี้ดีกว่าไหม มันเป็นเลขหนึ่งมันคูณง่ายกว่าใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ครูก็ได้ สองพันเอ็ด ค่ะ คูณด้วย หนึ่งหมื่น โอเคไหมคะ ลบด้วย สองพันเอ็ด คูณกับหนึ่งค่ะ ง่ายมากเลยเวลาคูณด้วย หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งร้อย ใช่ไหม เด็กๆก็แค่คูณกับหนึ่งแล้วเติมศูนย์ใช่ไหมคะ เห็นไหม ได้เท่าไหร่เนี่ย ลบด้วย สองพันเอ็ด เหมือนเดิม ถูกไหมเอ่ย สองพันเอ็ด คูณด้วย หนึ่งหมื่น ถูกไหมคะ ครูเขียนเกินไหม อ๋อ มีศูนย์เกินตัวหนึ่ง ใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะ มีเด็กๆแบบครูตูนทำไมเขียนเยอะไปนะคะ เขียนศูนย์เกินใช่ไหมลูก แบบนี้นะคะ ได้ ยี่สิบ ล้านถูกไหม ใช่ค่ะ เอา ยี่สิบ ล้านลบด้วย สองพันเอ็ด เด็กๆลบซิได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ ล้านเหมือนเดิม ใช่ไหม แล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง ถูกต้องไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ใช้สมบัติการแจกแจงคิดเลขได้เร็วขึ้น เหมือนกับที่เวลาเราไปซื้อเสื้อผ้าหรือไปซื้อสินค้า ในราคาตัวละ เก้าสิบเก้า ถ้าคุณครูซื้อ เก้าสิบเก้า คุณครูหนึ่งตัวให้ แม่ค้าไปหนึ่งร้อยคุณครูจะได้หนึ่งบาทได้เงินทอนหนึ่งบาทดังนั้นถ้าเกิดคุณครูซื้อเสื้อตัวละหนึ่งตัวละเก้าสิบเก้าบาทคุณครูซื้อสามตัว แม่ค้าเขาก็จะคิดว่าซื้อสามร้อยแล้วทอนสามบาทมันก็จะคิดได้เร็วขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูจบ แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ